สวัสดีครับ ในปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะร้องเพลง คาราโอเกะ ในโทรศัพท์ของเราได้ โดยที่ไม่ต้องออกไปนอกบ้าน แต่แอปบางแอป ในการสมัครเล่นคาราโอเกะนั้น ก็มีหลายระดับ เช่น เล่นได้ฟรีบ้าง เสียเงินบ้าง เป็น VIP แต่ถ้าเป็น VIP เสียเงินแล้วก็จะมีสิทธิ์ต่างๆ เพิ่มขึ้นมากมาย ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงแอป Smule นะครับ บางท่านมีปัญหา ไม่อยากจะเสียเงิน ที่สมัคร VIP ไป ไม่ว่าจะเป็นรายสัปดาห์ รายเดือนหรือรายปี ก็อุตส่าห์ลบแอปออกจากเครื่อง แต่ถึงเวลา ก็ยังโดนหัก เงินอัตโนมัติในบัตรเครดิตอยู่ดี ซึ่ง การลบแอปออกจากเครื่องไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็คือ คุณต้องเข้าไปยกเลิกการสมัครเป็น VIP นะครับ ถึงจะถูกต้อง ซึ่งวิธีการก็มีดังนี้ครับ อันดับแรกก็ เข้าไปใน Play Store ครับ เมื่อเข้าไปใน Play Store ได้แล้ว ก็ ไปที่ ซ้ายบนของโทรศัพท์นะครับ ซ้ายบนของ Play Store กดเข้าไป ก็จะมีคำว่าสมัครรับข้อมูล ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลที่เราสมัคร ในที่นี้เรามาพูดกันถึง Smule ก็จะมีรายละเอียด ข้างล่างจะมีคำว่ายกเลิก การสมัครรับข้อมูล ให้แตะยกเลิกการสมัครรับข้อมูลไปเลยนะครับ จะมีหัวข้อมาให้เราติ๊ก ติ๊กข้างล่างสุดครับ จะได้ไม่ต้องมีคำถามต่อเนื่อง ดำเนินการต่อ ติ๊กคำว่าดำเนินการต่อไปเลยนะครับ ต่อไปติ๊กคำว่า ยกเลิกการสมัครรับข้อมูลครับ ตอนนี้เราจะมาหาบัญชีที่2นะครับ เมื่อกี้นี้เรายกเลิกไป1บัญชี ตอนนี้เรา ก็จะยกเลิกทั้งหมด ในที่นี้ยังเหลืออีก2บัญชี ก็จะยกเลิกบัญชีสุดท้าย ทำเหมือนเดิม ก็ติ๊กไปเรื่อยๆครับ ทำเหมือนบัญชีแรก ในกรณีที่ท่านมีมากกว่า1บัญชีขึ้นไปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ ของผมไหนๆก็จะทำแล้วก็เลย ก็ยกเลิกให้หมด ถ้ายังไงเดี๋ยวเราก็ไปสมัครใหม่ได้ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ว่าเราสมัครเมื่อไหร่ยกเลิกเมื่อไหร่เขาก็จะบอกมานะครับ หลังจากเราได้ทำการยกเลิกการสมัครรับข้อมูล ใน Google Play ไปแล้ว เราควรจะเข้าไปเช็คในอีเมลนะครับ จดหมายจาก Google Play ก็จะมีมาให้เราดู เราก็มาเช็คดูที่ว่า ระบบจะยกเลิกการสมัครรับข้อมูลสมูลแอปร้องคาราโอเกะ บนโซเชียลของคุณจากสมูล ในวันที่ 7 พฤษภาคม ปีหน้าจะไม่มีการคืนเงินนะครับ แต่เราจะยังคงเล่นได้จนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ปีหน้าเหมือนกัน ทีนี้เราลองมาดูอีก 1 บัญชี เพราะว่าเมื่อกี้นี้เรา ลบไป 2 บัญชีนะครับ เมื่อกี้นี้เป็นวันที่ 7 พฤษภาคม อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 มกราคม 2564 ปีหน้า ก็จะไม่มีการคืนเงิน แต่เราก็จะยังคงเล่นได้จนถึง ปีหน้าในวันที่ 1 มกราคม ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ยืนยันได้ว่า เรา ได้ ลบการสมัคร VIP ของสมูล ไม่ว่าเราจะสมัครเป็นรายอาทิตย์ เป็นรายเดือนหรือรายปี ระบบจะไม่มีการมาเก็บเงินอัตโนมัติจากเราอีก นะครับ นี่คือการ ยกเลิก การเก็บเงินอัตโนมัติด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ